ก็กล่าวสวัสดีสวัสดีผู้ชมน่ารักคนนี้กันด้วยนะคะนี่พวกผมแอดมินโอซามะพี่วันนี้มีตัวเข้ามาใหม่พี่ชายไวท์เบสพี่ตัวนี้นะเห็นเขาว่าว่าพี่เป็นตัวที่มีควันสีรุ้งพี่ชายผมไม่เชื่อด้วยดิผมก็เลยว่าวันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วพี่นะว่ารสชาติเป็นยังไงคะแนนเต็มสิบผมให้เท่าไหร่แล้วควันเป็นสีรุ้งจริงไหมพี่เรามาดูกันเลยพี่ชายพี่ลุยพี่นี่เลยนะพี่ชายเดี๋ยวแกะให้ดูกันเลยพี่สดๆร้อนๆเลยนะผมก็เพิ่งซื้อมาพี่นะ เห็นในโฆษณาพี่ใน เฟซบุ๊ก ผมก็เลยลองสั่งมาเห็นเขาว่าควันเป็นสีรุ้งผมก็อยากลองดูเหมือนกันพี่ ผมแกะให้ดูสดๆเลย ว่าเป็นยังไงพี่นะ ซื้อมาตอนนูราคาไม่แพงพี่ราคาดีใช้ได้เลยถ้าเทียบกับ ตัวนอกหลายๆตัวแล้วพี่ นี่เลยพี่หน้าตาซองมันเป็นอย่างนี้นะซองแข็งนะพี่ชายตัวนี้มียี่สิบตัวพี่ราคาดีจัดเห็นเขาว่าเป็นสีรุ้งด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยพี่วันเนี้ย มาพี่โอ้ยมาในสีดำนะพี่นะตัวนี้ วิริยะแน่นเลยว่ะพี่จ๋าแม่งแน่นใช้ได้เลยว่ะพี่ชาย เดี๋ยวผมขอดมกลิ่นนะพี่นะ โอ้ยกลิ่นดีจัดพี่กลิ่นแม่ง feel เหมือนช็อกโกแลตเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาลองดูกันพี่ว่ารสชาติเป็นยังไงพี่ชายกลิ่นยังไงยาแน่นหรือเปล่าและมันเป็นสีรุ้งจริงไหมพี่เราไปดูกันเลยพี่ลุยพี่ มาพี่นี่เดี๋ยวผมมาลองหนูให้ดูพี่นะว่ารสชาติเป็นยังไงพี่และฟันเป็นสีรุ้งจริงหรือเปล่าพี่ชายลุยเลยพี่ ตัวนี้รสชาติใช้ได้เลยพี่ชายแล้วถ้าเลียปากพี่นะมีรสหวานหวานดี feel เหมือนช็อกโกแลตนะ แล้วผมบอกเลยว่าพี่ตัวนี้แม่งใช้ได้เลยพี่ราคาดีด้วยผมซื้อยก carton มาราคาดีจัดพี่ชายถ้ามีใครอยากได้ผมทิ้งบาไปให้พี่และประเด็นคือฟันแม่งสีรุ้งจริงพี่เหรอ สุดจริงตัวนี้พี่ มาพี่ก็จบแล้วพี่นะสำหรับตัวนี้พี่ชายไวท์เบสที่ราคาค่อนข้างดีเลยผมให้สิบเต็มสิบนะพี่นะแล้วเรื่องรสชาติพี่ชายผมว่าค่อนข้างโอเคเลยพี่ควันเป็นสีรุ้งตามที่เขาบอกเลยพี่ชายผมให้แปดเต็มสิบพี่แล้วถ้าใครนะพี่นะที่สนใจตัวนี้พี่ชายผมทิ้งวาไปให้ราคาเขาดีมีปลายทางด้วยพี่เหรอ แล้วถ้าเกิดใครนะพี่นะ อยากให้ผมรีวิวตัวไหนพี่ชายบอกก็ได้เลยคอมเมนต์เป็นด้านล่างผมตามดูให้พี่ แล้วพี่นะสำหรับคลิปนี้พี่แล้วถ้าเกิดใครชอบพี่ชายฝากกดติดตามให้ด้วยพี่เดี๋ยวผมจะพยายามเอามาให้รีวิวหลายๆตัวพี่นะ จับไปครับพี่ชาย